สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Mega We Care Podcast ครับ ช่องเสียงแห่งสุขภาพที่จะทำให้ทุกคนมีร่างกายที่แข็งแรงและสุขภาพดีได้ด้วยตัวเอง ภายใต้คอนเซปต์ Good Health by Yourself กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็รายงานตัวกันเหมือนเดิมครับ ผมโอ๊ตจากพัชระบูรณบุตรครับ และกูรูสุขภาพขวัญใจมหาชน คนรักความสวยความงามเภสัชกรสันวรารัตน์วิวัฒนภูสิทธิ์สวัสดีครับสันครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยค่ะ
โอ้โห พูดฟังสิ
ท่านผู้ฟังค่ะ
<laughs> นะครับ
ค่ะ
โอเคนะฮะก็ไม่ได้มาคุยกับซัน1สัปดาห์ใช่ไหมสัปดาห์ที่แล้ว
อืม
ก็เป็นพุธวันจันทร์เป็นพุธใช่ไหมครับ
ค่ะวันศุกร์
เนี่ยวันศุกร์เนี่ยแหละกำลังรอตั้งหน้าตั้งตารอจะมาถามซันเลยนะแล้วก็ให้คุณผู้ฟังได้
อืม
รู้ไปด้วยเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะฮะไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าซันเป็นกูรูด้านความสวยความงามแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับวิตามินซี
อื
นะฮะเรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับมันจะ
มค่ะ
มีอย่างนี้คือมีลูกเพจ ของ Mega We Care
อืม
เขาถามมา
ว่าเลยคะ
เกี่ยวกับเรื่องของวิตามินซีในรูปแบบน้ำที่เขา
อื มกำลังกระแสเลยอืม
การฮิตเลย ที่เขาขายกันตามร้านสะดวกซื้อเนี่ยโอ้โหแช่เย็นไว้เย็นเจี๊ยบเลยน่าดื่มมาก มันให้ประโยชน์ เทียบเท่ากับวิตามินซีแบบเม็ดจริงหรือ
อืมน่าสนใจมาก topic นี้อืม
อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ลูกเพจถามมาใน
อืม
inbox ของ Mega We Care
อืม
ก็เลยนำเอามาพูดเลยดีกว่าอยากจะถามเหมือนกันว่าเฮ้ยมันดีจริงเหรอ
ดีค่ะ อืมเดี๋ยววันนี้จะมาตอบคำถามกันดีกว่า
โอเคถือว่าวันนี้เราเลือกหัวเรื่องมาจากผู้บริโภคที่เป็นตามสุขภาพเราอยู่แล้วกันตามเพจเราอยู่นะฮะมาเริ่มเลย
เพราะตอนนี้กำลังเป็นกระแสด้วยคนหันมาดูแลใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้นหลังจากช่วงวิกฤตการณ์โควิด
ครับ โควิดใช่
ใช่แล้วอันดับแรกที่คนนึกถึงเลยการดูแลหาวิตามินเสริมภูมิคุ้มกันอย่างน้อยๆฉันต้องรอดไว้ก่อนตอนนี้
ครับ
ต้องกินวิตามินซีทุกวันหรือหาอะไรมันก็ได้ให้ร่างกายเนี่ย ลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโดยเฉพาะช่วงนี้ไม่แน่ใจว่าจะกลับมาระบาดรอบสองหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าประเทศเพื่อนบ้านเราก็ติดกันไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็อัตราการเพิ่มขึ้นทุกวันด้วย
ฮะ ไม่ แล้วในเอเชียอย่างอินเดีย
อืม
ขึ้นเป็นแบบ top เลยนะว่าติดวันหนึ่งเป็นแสนคน
อินเดีย อืม
นะฮะตอนนี้ก็
วันละแสน
กลับมาอีกแล้วอ่ะเริ่มกลับมาอยู่ในกระแสอีกแล้วว่าเฮ้ยฉันจะต้องดูแลตัวเองฉันจะต้องอะไรตัวเองให้มากขึ้นอะไรเงี้ยอ่ะวิตามินซีได้รับการพูดคุยกันเยอะแยะมากมายคุณผู้ฟังนะครับในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็เป็นวิตามินซีที่ขายดีที่สุดนะครับในช่วงโควิดนะฮะ
อืม อืม
กลับมาที่เรื่องของคำถาม
อืมใช่ค่ะ
ว่า วิตามินซีแบบขวด
อืม
ขายตามร้านสะดวกซื้อเยอะแยะเลย
อืม
มันดีจริงป่ะ
ค่ะ เราก็ต้องบอกนะว่าทุกอย่างมันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย ว่า ว่าวิตามินซีแบบขวดเนี่ยมันก็มีข้อดีเหมือนกันไม่ใช่ว่ามันมีข้อเสียอย่างเดียวข้อดีอันดับแรกเลยคือมันอร่อย
อ่าฮะ อ๋อใช่
แช่เย็นเปิดปุ๊บ
โอ้โหมันสดชื่น
ใช่ค่ะ
นะฮะ
แล้วมันก็รสส้มด้วยแล้วก็แถมยังได้ประโยชน์ของ
ความหวานมีความหวานด้วย
มีใส่น้ำตาลแล้วก็หวานจากตัวน้ำส้มเองเหมือนกันค่ะ
อ่า อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
ตัวนี้ก็คือมีหลากหลายแบรนด์ให้เลือกเลยเหมาะเลือกให้เหมาะที่กับความชอบที่รสชาติที่เราแบบอยากกินรสมะนาวหรือรสส้มหรือว่ามีในรูปแบบเจลลี่ก็มีนะคะเจลลี่วิตามินซีเงี้ย
ครับ เคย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 กิน
มันคือหนึ่งมันสะดวก
อร่อย แต่สำหรับผมนะ
อืม
ผมไม่ได้กินเอาวิตามินซี ผมกินเอาความสดชื่น
อ๋อเหรอคะ อ่า
กินเป็นขนม
เป็นขนม
อ่า
แล้วเขาก็ใส่วิตามินซีจริงๆแล้วสมันต้องดูฉลากกับเขาค่ะเขาเขียนเคลมว่า200%วิตามินซี
อ่าฮะ
แต่มานั่งดูว่ามันใส่จริงๆประมาณ120มิลลิกรัมเท่านั้นเอง
200%โอ้มันเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นการเขาเรียก
เคม
หรือว่า
ให้มันดูน่าสนใจฮุกอะฮุก
เออความใช้ภาษา
ใช่ค่ะ
ในการเอามาอยู่บนฉลาก
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ดีนะคุณผู้ฟังเดี๋ยวซันเปิดพูดมาอย่างนี้จะบอกว่าไม่ดีไม่ใช่
ใช่เดี๋ยวจะค่อยๆปล่อยว่าเป็นเหตุเป็นผล
ทีละอย่างทีละอย่างว่าอ๋อมันมีข้อดียังไง
อืม
มันมีอะไรยังไงนะฮะแล้วก็เปรียบเทียบกับไอวิตามินซีที่เป็นแบบเม็ดที่เขาทานกันโดยทั่วๆไปเป็นยังไง
อืมค่ะ
นะฮะอ่ะสรุป ท่อนแรกเลยคือโอเคสดชื่น
อ่ะสดชื่น
เพราะมันมีความหวานสะดวกนะครับ
สะดวกด้วย อืมหาซื้อง่ายมีหลายแบรนด์
เหนื่อยๆก็ยกซดเลย
ใช่ค่ะก็เป็นการเติมวิตามินในปริมาณที่ไม่เยอะมากให้กับร่างกายก็ดีกว่ากินแบบน้ำเปล่าๆละกัน
อืม อ่า อ่าถูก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 
อืมแต่ราคาเขาก็ ถ้าเทียบกับน้ำเปล่าก็ขึ้นมาเยอะจากขวดละ
โอ้ใช่
อ่ะสมมติน้ำเปล่าไม่เกิน10 บาทอันนี้ก็จะแบบประมาณเลน15-20
10 บาทอ่ะ 15 20 บาทใช่ใช่ใช่
ขึ้นอยู่กับไซส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เพิ่มขึ้นมาแบบเกือบ100%ได้
อืมอืม
ในส่วนของราคาแต่คุณค่าวิตามินที่ได้รับเนี่ย มันค่อนข้างน้อยเพราะว่าในส่วนของคุณสมบัติของวิตามินซีเองแล้วเขาค่อนข้างจะ
มันจะไม่ น้อย
ไม่คงตัวต่อแสงต่อความชื้น
อ่า ครับ
ต่อความร้อนด้วย
โอเค
เวลาเราเอาไปแช่ในห้างใน
อุณหภูมิ
ใช้อุณหภูมิที่ไม่ได้ด้วยหรือว่าแสงที่เขาเจอใน convenience ก็คือ อะไรร้านสะดวกซื้อเนี่ย
ครับ
มันจะค่อนข้างมีแสงไฟตลอดเวลา
อ่าใช่
24 ชั่วโมงแสงพวกนี้ก็จะทำลายขวดเพราะว่าตัวขวดเขาเองเป็น
อ่าฮะ โอนี่
ขวดที่ไม่แบบกันแสงเลย
นี่ผมกำลังจะถามเลยว่าในเมื่อมันไปแช่นะครับซันบอกว่ามันมีเอฟเฟกต์กับเรื่องของอากาศ
อืม อืม
นะฮะความเย็นแสง
แสง
อย่างนี้วิตามินซีมันมีอยู่โอเคมีอยู่2เคลมว่า 200%นะผมยกตัวอย่างผมไม่ได้บอกว่ายี่ห้อไหนนะคุณฟังเคลมว่า 200%แต่ดูจริงๆแล้วมันมีแค่120มิลลิกรัม
120มิลลิกรัม
แล้วไปอยู่ในแสงอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนั้นมันไม่ยิ่งน้อยไปอีกเหรอ
ใช่ค่ะ คือวันที่เขาเคลม200%เนี่ย มันเป็นวันที่เขาผลิต แต่วันที่มันเข้าถึงปากเราแล้ว
โอเค
หรือว่าวันที่เขาแช่ไปตามกวนจนกว่าคนที่จะมาหยิบไปกินเนี่ย
อืม โอมใช้เวลานาน
มันจะเหลือเท่าไหร่อืมอันนั้นนะคะความคุณค่า
เออ โอเคอันนี้มันมีสัมพันธ์นะคุณผู้ฟังมันสัมพันธ์กับเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งที่ ปุ้ยเคยเอามาพูดให้คุณผู้ฟังได้รับฟังตอนแรกๆเลยของ EP ของ podcast ของเราเนี่ยนะครับว่าวิตามินซีที่สมมุติว่ามาจากส้ม ที่เป็นวิตามินซีที่แบบ 100% จริงๆเยอะจริงๆมันต้องเด็ดจากต้นมาเลยนะฮะยิ่งไปผ่านกระบวนการเก็บแพ็ค
ต้น
อากาศความชื้นมันก็จะหายไปทีละนิดทีละนิดไปแช่ตู้เย็นอีก
มันก็จะหายไป อืม
กว่าจะถึงท้องเรากว่าจะเข้ามาในร่างกายเรามันจะเหลือแบบ ไม่มากแล้ว
ใช่ค่ะเขาถึงเน้นให้ก
อันนี้เหมือนกันิ
นผักผลไม้ที่สดใหม่ที่สุดถึงจะได้ปริมาณวิตามินซีที่ค่อนข้างเยอะ
อ่าฮะ
ยิ่งเราเก็บไว้นานเก็บไว้ในห้องที่มีอุณหภูมิสูงเงี้ยมันก็จะลดลงตามลำดับ
แหม ใครจะไปเด็ดส้มจากต้นมากินนะ <laughs> บ้านไม่ได้ปลูกต้นส้มไว้นี่
เราต้องกินวันละกี่ลูกถึงจะได้ปริมาณเพื่อที่จะสามารถเสริมภูมิคุ้มกันได้นะคะต้องกินค่อนข้างเยอะอืม
ใช่ไหม ใช่ โอเคอันนี้สัมพันธ์กันนะอันนี้คือผมแค่พูดเสริมจากที่ซันบอกมาเกี่ยวกับเรื่องของแพ็กเกจในการเก็บของไอ้วิตามินซีแบบขวดแบบนี้
ค่ะ แล้วมันก็ย่อยสลายตามกาลเวลาของมันอืม
อ่าฮะ ข้อดีนะครับสรุปอีกทีหนึ่งนะ สะดวก ดื่มได้ง่าย นะครับราคาโอเครับได้อาจ
อืม
จะแพงกว่าน้ำเปล่าหน่อยแต่ก็ไม่ได้แพงมาก
ค่ะก็ได้คุณค่าของวิตามินซีเข้าไปในปริมาณน้อยอืม
ได้ เหมือนกันนะ ไม่ใช่ไม่ได้แต่ปริมาณอาจจะน้อย
ค่ะ
นะสมมติร้อยสมมติเราต้องการ 1,000สมมติ1,000 กิน10ขวด
อืม ยิ่งโดยเฉพาะที่เรา8 ถึง 10 ขวดจริงค่ะใช่ทำอาหารต่อ120มิลลิกรัมต่อขวดเนี่ย
<laughs> ประมาณ10 ขวด โอ้โหนะขวดละ15บาท ขวดละ15บาท
8 ขวดน่าจะอ้วนก่อนค่ะ
อ่ะ10ขวดแล้วกันตีเลขกลมๆใช่ไหม15บาทขวดละ15บาท10ขวด150นะฮะโอเคเพิ่งได้วิตามินซีตามที่ร่างกายต้องการ
1,000 มิลลิกรัม
เสียเงิน150บาทนะครับแล้วก็ไม่ได้มาแค่วิตามินซีอย่างเดียวนะมาในเรื่องของน้ำตาลด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่า1ขวดน่ะจะมีน้ำตาลประมาณ14กรัมถ้าคำนวณเป็นช้อนชาก็ประมาณ3-4ช้อนชา
อ่า โอเค
ซึ่งปริมาณร่างกายเราควรไม่เกิน6ช้อนชาต่อวัน
โอ้อันนี้แค่ขวดเดียวนะขวดเดียวโอเค
ขวดเดียว แล้วถ้าเกิด10ขวดอย่างที่พี่โอ๊ตว่า
โอ้โหก็เท่าไหร่6เท่าไหร่มีกี่ช้อนชานะเมื่อกี้ซันบอก 4 10ขวด40
4 เออ
ผมว่ากินไป
วันหนึ่งห้ามเกิน6
2 ปีตัดขา <laughs> เบาหวาน
เบาหวานแทรก
<laughs> เออ
ใช่ อันนี้คือความน่ากลัวที่เราเป็นฐานะเป็นผู้บริโภคเราอาจจะไม่ได้รู้
เออ มองข้ามมองข้ามมองข้าม
มองข้ามแล้วอาจจะแบบ เห็นว่า เออสะดวกอย่างเงี้ยแล้วเราก็ซื้อกินอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่รู้ระยะยาว
อืม อันนี้คือข้อเสียนะคุณผู้ฟังข้อดีเราได้บอกไปแล้วเรื่องของความสะดวกความชื่นใจนะครับมีแก้กระหายอะไรได้วิตามินบ้าง
อืมมันดีกว่าน้ำเปล่าแหละอืม
นะคือแต่จริงๆน้ำเปล่าเนี่ยมันดีที่สุดมันดีที่สุดอยู่แล้วน้ำเปล่ามันดีที่สุด
ด้วยความเป็นน้ำเปล่าเนาะอืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาเทียบกับเอาเป็นว่ากับชาไข่มุกแล้วกันอ่ะ
อ๋ออันนั้นไม่มีวิตามินใดๆอ่า
อันนั้นเทียบกับชาไข่มุกแล้วกันอ่ะ ที่เป็นน้ำที่ยอดฮิตนะก็คือทาให้เลือกระหว่างใช่วิตามินซีขวดกับชาไข่มุกเนี่ยทานวิตามินซีขวดดีกว่า
ที่เป็นของหวานเหมือนกัน ถ้าให้เลือกทานแบบนี้จะดีกว่า อืม ค่ะเพราะวิตามินซีจากขวดเขาก็ยังใส่เป็นน้ำผลไม้เข้าไปด้วย
ใช่
ไม่ใช่แค่แบบน้ำตาลเขาก็จะมีน้ำผลไม้ผสมมีวิตามินซีแล้วก็
ใช่
มีน้ำตาลใส่ตอนท้ายอืม
อ่าฮะแต่ข้อเสียคุณผู้ฟังข้อเสียเนี่ยเราลองมาชำแหละดูแล้วกันน้ำตาลเยอะก่อนเลย
อ่า
มันอย่างที่ซันบอก
ใช่ค่ะ 4ช้อนชาใช่ค่ะต่อขวด
4 ช้อน 4ช้อนชา กับขวดก็คืออาจจะแบบขวดแบบไม่ได้ใหญ่มากนะ4ช้อนชาผมโอ้4ช้อนชาขวดใหญ่หรือเปล่าไม่ใช่นะ4 ช้อนชานี่
อืม
นิดเดียว
อืม
นะครับ น้ำตาลเยอะทานแล้วร่างกายเนี่ยมีเสี่ยงกับเรื่องของเบาหวาน
เป็นเบาหวาน
นะครับ
ใช่ค่ะ
ข้อต่อมาคือปริมาณไม่เพียงพออย่างที่เราบอกไปแล้ว
120มิลลิกรัม
120มิลลิกรัมอยากจะได้1,000มิลลิกรัมที่ร่างกายต้องการเป็นเบสพื้นฐานเลยต้องทานทั้งหมด10ขวด
อืมใช่ค่ะ
อ่า
แต่ต้องบอกว่าถ้าเกิดเอาเป็นว่าถ้าคนสุขภาพดีกินวันละ120มิลลิกรัมก็ถือว่าโอเคแต่ถ้าในเคสที่เราต้องการเสริมภูมิคุ้มกันละ
อ่าฮะไม่พอ
หรือว่า ยิ่งคนกำลังป่วยเป็นหวัด
อ๋อโอเค
เป็นภูมิแพ้เนี่ยแปลว่าร่างกายเขาขาดวิตามินซีละ
ต้องการมากกว่าปกติ
ใช่ค่ะร่างกายเราต้องการวิตามินซีอยู่ในระดับเลือดแล้วก็เนื้อเยื่อต่างๆแล้วก็เซลล์เม็ดเลือดขาวด้วยค่อนข้างปริมาณสูง
ครับ อ่าฮะ
ดังนั้นการทานวิตามินซี high dose เขาเรียกว่าขนาดสูงเนี่ย
ครับ
จะตอบโจทย์มากกว่าเพราะว่าร่างกายเราต้อง
มากกว่าอืม
การวิตามินซีไปชูดบริเวณเนื้อเยื่อหรือว่าเซลล์เม็ดเลือดขาวตรงนั้นต่อสู้กับเชื้อโรคได้ดีขึ้น
อืม นะครับ แล้วเรื่องของการดูดซึมนะครับซัน การทานวิตามินซีเนี่ยหลายๆคนก็หาข้อมูลกันแล้วโอ้มันดูดซึมยังไงมันอะไรยังไงโอเคบางยี่ห้ออาจจะมีอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรไบโอฟลาโวนอยด์ป่ะที่ช่วยในเรื่องการดูดซึมได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยแต่ในวิตามินซีแบบขวดเนี่ยกับวิตามินซีแบบเม็ดมันต่างกันยังไงอะการดูดซึมอะ
อืม อ่าใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ซันแยกเป็น2ประเด็นที่ไป ศึกษามานะคะ ก็คือตัววิตามินซีแบบขวดเนี่ยเขาใส่เป็น ascorbic acid อย่างเดียว ไม่มีส่วนของตัวช่วยในการดูดซึมก็คือ bioflavonoid ใช่
ไบโอฟลาโวนอยด์
ตัวนี้ก็คือ
อืม
1ดูดซึมยากแล้ว แล้วก็ขับออกจากร่างกายไปอย่างรวดเร็วเลยไปทางปัสสาวะ
อ๋อเพราะมันเป็นน้ำกับน้ำเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็คือเข้ามาในร่างกายแล้วก็ขับออกไปด้วยความที่เขาเป็น ascorbic acid เพียวๆ ไม่มี bioflavonoid
อื ม
เพราะว่า bioflavonoid เขาจะช่วยแบบในการปลดปล่อยวิตามินซีแล้วก็ให้อยู่ในร่างกายได้นานขึ้น
นานขึ้น
อีกประเด็นหนึ่งก็คือตัว วิตามินซีเนี่ยเขาแย่งกันดูดซึมกับน้ำตาลค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
โอ้อย่างนี้เรื่องใหญ่นะ
ค่ะเป็นงานวิจัยออกมาเลยว่าลดน้ำตาลเนี่ยคือหน้าตาโครงสร้างของน้ำตาลกับวิตามินซีมันหน้าตาคล้ายกัน
ใกล้กันใกล้เคียงกัน
แล้วตัว receptor หรือตัวจับเนี่ย
ครับ
เขาจะด้วยความชอบเขาชอบน้ำตาลมากกว่า
อื
ยิ่งร่างกายคนกำลังอ่อนเพลียนะร่างกายเราต้องการน้ำตาลเพื่อไปทำเป็นพลังงาน
ม อืม
น้ำตาลก็แซงเลยค่ะดูดซึมแทนหมดเลย
ดูจะมีประโยชน์มากกว่าวิตามินซีนะถ้าเป็นลักษณะแบบเนี้ยน้ำตาลน่าจะไปเขาไปก่อน
อืม ไปก่อน เพื่อให้เหมือนให้ร่างกายเรากำลังแบบขาดพลังงานเนี่ยให้มีพลังงานขึ้นมาตัววิตามินซีก็จะแบบเหมือนโดนถีบๆออกไปในการดูดซึม
อืม เป็นสิ่งสำคัญอันดับรองลงมา
อืม
อ่า
เพราะด้วยความที่หน้าตาเขาเหมือนกันแล้วตัวรับอะตัวประตูอะใช้ประตูเดียวกันอีก
อ่าฮะ อ่าแต่ว่าร่างกายต้องการแบบความสดชื่นก่อน
ใช่ค่ะ อืมใช่ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นประเด็นที่2
โอเคการดูดซึม
ที่ทำให้แย่งกันดูดซึมของตัววิตามินซี
อ่าฮะ อ่าฮะ
ดังนั้นการเลือกทานวิตามินซีที่ดีควรเลือกแบบ ที่เขาเป็นสูตรผสมกับไบโอฟลาโวนอยด์คล้ายๆสูตรเลียนแบบธรรมชาติออกแบบมาเหมือนแบบสูตรของตัววิตามินซีที่อยู่ในธรรมชาติอะค่ะก็คือช่วยกันดูดซึมผักเข้าไป
อืม อืม ครับ อื
อันนี้ค่ะ
มโอเค
ค่ะ
เรื่องต่อมาคุณผู้ฟังราคา
อืมความคุ้มค่า
ถามซันเลย ผมไม่รู้อะว่าคือผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะไม่ได้ เขาเรียกเทียบอะไรกันลึกซึ้งมากว่าอ๋อฉันทานเม็ดต่อวันมันกี่บาทว่า1 เดือนมันกี่บาทว่า เอาง่ายก็ว่า
เรื่องนี้มันก็ว่ายากอะค่ะความคุ้มค่าของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะ
ไม่เหมือนกันใช่
อย่างเช่น ซันต้องการประโยชน์เรื่องไหนซันต้องการเรื่อง
โอเค แล้วแต่คนละถ้าอย่างนั้นแล้วแต่คนละ
มันเป็น individual นิดนึงอย่างเช่นแบบซันกำลังป่วยเป็นหวัดเลยอย่างเงี้ย
อืม อืม
การที่เราจ่ายไปครั้งหนึ่งแล้วเราหายป่วยเนี่ยอันนี้คือความคุ้มค่าละ
มันวัดไม่ได้เนาะ
มันวัดไม่ได้อะค่ะว่าเราคาดหวังอะไรกับผลลัพธ์อันนั้นมากกว่า
เออ มันอยู่ที่วัตถุประสงค์ของแต่ละคน
อืม ใช่ หรือว่าสมมติเป็นคนสูบบุหรี่กินเหล้าแล้วต้องการแบบวิตามินซีค่อนข้างปริมาณสูงแล้วต้องการให้แบบ
อืม ครับ
คนกลุ่มเนี้ยก็จะเป็นคนที่ร่างกายขาดวิตามินซีอยู่แล้วอย่างเงี้ยการที่เราไปกินวิตามินซีปริมาณน้อยแล้วจ่ายเงินในราคาที่ถูกกว่ามันก็ไม่คุ้มเพราะว่ามันไม่ตอบโจทย์กับเขาเนาะ
อืมอืม
ใช่คนกลุ่มนี้ต้องการวิตามินซีค่อนข้างเยอะการทานวิตามินซีปริมาณสูงเนี่ย ก็จะช่วยมีประโยชน์มากกว่าใช่ค่ะ
ตอบโจทย์กว่าเนาะ เออ ก็ถ้า
วัดผลยากนิดนึง
ถ้าสมมติว่าไม่สดชื่นก็ไปกินอย่างอื่นซะ
อืม
ใช่ไหมก็ไปกินน้ำแช่เย็นไปกินอะไรอื่นๆไปก็ไม่ต้องไปกินวิตามินซีแบบขวดนะแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากได้วิตามินซีแบบมาดูแลร่างกายคุณต้องก็เป็นแบบเม็ดไปเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นแบบเม็ดไปเลย1,000มิลลิกรัมต่อเม็ดค่าใช้จ่ายก็ประมาณ5-7
อืม
บาทต่อเม็ดนะ
ต่อเม็ด 5ถึง 7
ใช่ค่ะขึ้นอยู่กับขนาดขวด
โอเคอ่ะสมมติ5ถึง7 อ่ะคิดให้คุณผู้ฟังมอง
ปริมาณ
นึกภาพตามแล้วกันสมมติตีละเม็ดละ5 บาท
อืม
ต่อวันเท่าไหร่ ต่อวันต้อง
เรากินวันละ1-2 ครั้ง
1-2 ครั้งก็ประมาณ30 บาท ร่างกายโอเคละ
แม็กซิมัม
ได้ตามความต้องการ
ไม่ป่วยด้วย อืม
ประมาณ30 บาท แต่ถ้าสมมติอันนี้คือเม็ด
ต้องกิน8 ขวด
โอ้โห เดี๋ยวนะ
10 ขวดละ15
วันหนึ่งเม็ดละ5 บาทวันหนึ่งก็3เวลา
เม็ดละ5 บาทแล้ววิตามินซีเรากินแค่วันละเม็ดถึง 2เม็ดเองใช่
เอาวันละเม็ดโอ้ยนี่ มันก็ถูกลงไปอีกดิถูกไหมมันก็ถูกลงไปอีกดิ
ได้1,000มิลลิกรัมวิตามินซีแถมไม่ได้น้ำตาลด้วย
อ่ะ 5 บาท 5 บาทได้วิตามินซีเพียวๆเลยแต่ว่าถ้าเป็นแบบขวด
1,000มิลลิกรัม
ประมาณ15 บาท ต้องกิน10
ได้120มิลลิกรัม
ขวดถึงจะได้เท่ากับวิตามินซีเม็ด1เม็ด
150 บาท
โห หลายเท่าอะนะ
ในความคุ้มค่ามันก็วัด
วัดยากมัน
ยาก หรือแบบเดินเข้ากินวันละขวดก็จ่ายแค่15
คือจะว่าไปเทียบมันก็ไม่ได้เนาะ
บาทก็ยังได้ขึ้นอยู่กับ
ความต้องการดีกว่า
ตอนนั้นเราต้องการอะไรถ้าตอนนั้นเราได้ความสดชื่น15 บาทก็อาจจะตอบโจทย์ค่ะ
โอเคใช่ไหมก็ตอบโจทย์ใช่แต่ถ้าในระยะยาวใช่ไหมก็ทานเป็นแบบเป็นเม็ดไปซะเลยดีกว่า
อืม ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วมันมีเขาเรียกว่า มันมี ข้อจำกัดไหมสำหรับเรื่องของการทานแบบขวดกับแบบเม็ด
อืมข้อจำกัดนะคะ
ครับ หรืออยู่ที่คนอีก
อันดับแรกแบบเอาแบบขวดก่อนเนาะก็คือคนที่มีภาวะเป็นเบาหวานหรือว่าผู้สูงอายุ
โอ้ ใช่
ไม่ควรกิน
เบาหวานใช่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 อันนี้อาจจะเป็นข้อแรกเลยอะที่ต้องคำนึงถึงนะ
น้ำตาลเยอะ หรือถ้าอยากกินแบบน้ำจริงๆหาเลือกซื้อแบบที่ไม่ใส่น้ำตาลหรือให้สารที่ให้ความหวานแทน
ไม่อร่อยอีก
ก็มันก็จะมีขายในท้องตลาดเหมือนกันที่แบบเป็นแบบชงแล้วก็เป็นแบบใส่แบบไม่ได้ใส่น้ำตาลแล้วแต่ว่าใส่สารให้ความหวานอื่นๆดังนั้น
อ่าฮะ ก็มีเหมือนกัน อื มโอเคโอเคโอเค
ก็ให้เลือกเป็นรูปแบบอื่นสำหรับผู้ป่วยเบาหวานดีกว่า
อืม
หรือว่าคนสุขภาพดีการทานวิตามินซีแบบขวดทุกวันก็ไม่เหมาะนะเพราะว่าน้ำตาลทุกวัน
เออแล้วมันเยอะใช่ไหมอ๋อแต่ว่า
ถ้ากินเพื่อความสดชื่นโอเค
เมื่อกี้ซันบอกว่าวิตามินซีแบบชง แบบชงมันก็เป็นทางเลือกสำหรับคนที่อย่างที่บอกผู้สูงอายุใช่ไหมอืมโอเคโอเคโอเคก็
ใช่ค่ะ อืม
ลองเลือกดูนะคุณผู้ฟัง ลองเวทน้ำหนักกันดูเราไม่ได้มาเขาเรียกว่าไม่ได้มาบอกว่าอย่างไหนดีกว่าอย่างไหน
ใช่อันนี้เราคือให้ข้อมูลทั้งด้านดีด้านลบทั้งสองด้านแล้วของแต่ละสินค้า
อืม
คนที่เป็นคนตัดสินใจก็คือตัวผู้บริโภคเองดีกว่า
ผู้บริโภคเอง นะฮะ แบบเม็ดก็อาจจะมีผลเสียเหมือนกันถ้าเกิดบางคนที่แบบ
กลืนเม็ดยาก
ทานกลืนเม็ดยากนะอาจจะต้องไปเปลี่ยนแปลงในรูปแบบอื่นซะก็ลองไปหาข้อมูลดูแล้วกันว่าเอ้ยเรามีปัญหาเรื่องของ
อืม อืม
การทานเม็ดไว้เม็ดใหญ่ไว้ทานไม่ได้อ่ะลองไปแบบผงดีไหมนะหรือ
อืม
อยากสดชื่นอ่ะสดชื่นก็ไปนู่นเลย
แบบขวด
แบบขวดไปเลย
แช่เย็น
นะแช่เย็นแบบสดชื่นกันไปเลยนะฮะตรงนั้นกันไปเลยดีกว่า
อืม ค่ะ
นะครับก็แล้วแต่คุณผู้ฟังเป็นคนตัดสินใจแล้วกันนะฮะ ผมเชื่อว่าฟังซันอธิบายมาเนี่ยพอจะสรุปได้แหละว่า
ใช่
จะเลือกแบบไหน
อืม
<laughs> นะแบบไหนแต่ว่าแบบขวดเนี่ย
ค่ะ เราต้องดูว่าเราต้องการประโยชน์เรื่องไหนอืม
สิ่งแรกเลยนะที่ต้องควรคำนึงเลยแบบขวดนะสรุปสั้นๆเลยนะเรื่องของคนที่มีปัญหาน้ำตาลอย่ากินดีกว่า
ใช่ค่ะ
แบบขวดนะแค่นั้นเองส่วนที่เหลือไปตัดสินใจกันเอาเอง
อืม
นะแต่เตือนในแง่ของสุขภาพนะคุณผู้ฟังคนที่มีปัญหาเรื่องของเบาหวานเรื่องของน้ำตาลในเลือดเกินปริมาณพอดีเนี่ยนะครับอย่าไปบริโภควิตามินซีแบบขวดที่ใส่น้ำตาลเยอะๆที่ขายตามท้องตลาดทั่วๆไป
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับแบบนั้นมีผลเสียแน่ๆนะครับอ่ะโอเคขอบคุณซันมากๆครับสำหรับ ข้อมูลนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของ วิตามินซี
อืม
นะครับเดี๋ยวถ้าลูกเพจของ Mega We Care มีคำถามอะไรเกี่ยวกับวิตามินซี
อืม
นะครับเดี๋ยวคงจะนำมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งให้ซันไปหาข้อมูลมานะครับหรือแม้กระทั่งเป็นเรื่องอื่นๆก็ได้นะคุณผู้ฟัง
ได้ค่ะยินดีค่ะ วิตามินอื่นก็ได้นะ
วิตามินอื่นก็ได้นะครับหรือรวมทั้งเรื่องของความสวยความงามส่งมาได้เลย inbox ใน Facebook ของ Mega We Care บอกเลยว่าจะให้กูรูซันนำเอาเรื่องของสารต้านแก่มาคุยอีกหน่อยสิ
<laughs> อืม
นะครับเรื่องของคอลลาเจนมาคุยหน่อยเรื่องของปัญหาฝ้าปัญหาสิว
อืม request กันมาได้เลย
นะครับ อะไรได้เลยนะครับส่งมาได้เลยนะอยากจะให้เราสองคนนำเอาเรื่องอะไรเกี่ยวกับสุขภาพที่อยากรู้มาพูดคุยกันบน
อืม ค่ะ
Mega We Care Podcast ก็ส่งกันเข้ามานะครับวันนี้ขอบคุณซันมากๆเลยนะครับสำหรับสาระดีๆเกี่ยวกับวิตามินซีไขข้อข้องใจกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ผมและซันต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่
ค่ะ
EP หน้าสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ